อ่ะชุดนี้มันเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ช่วงแรกเราทำไปนิดนึงแล้วเนอะก็คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือ สลับที่ได้เนอะแปดคูณเจ็ดกับเจ็ดคูณแปดเนี่ยมันได้เท่ากันคือห้าสิบหกแต่ทีเนี้ยมันจะมีวิธีอีกอันนึงก็คือเหมือนขี้เกียจท่องอ่ะ ก็คือใช้แม่น้อย เราท่องแม่น้อยได้ใช้แม่น้อยเอาสมมติว่าหกแปดได้แต่แปดหกไม่ได้คุณก็หกแปดเอา
อ๋อที่เราจำได้ อ๋อค่ะ
อันเนี้ยง่ายเพราะของมันมาตรงๆอ่ะเดี๋ยวดูนะ
เหมือน
อันนี้ของมาตรงๆ พี่จำได้ว่าเราท่องได้ถึงประมาณแม่หก อันนี้ได้ นี้ได้ อันนี้ได้นะ ทีนี้สมมติอันเนี้ยเก้าสี่อ่ะเราไม่ได้ ให้เราใช้สี่เก้า
สี่เก้าสามหกสี่เก้าสามสิบหก
เอออย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ถ้าสี่เก้าคือสามหกแต่ถ้าเก้าสี่นั่งคิดคืออย่างเงี้ยคือไม่ต้อง
ค่ะค่ะ อ๋อ
ใช้แม่น้อยขึ้น และการใช้แม่น้อยขึ้นบางครั้งอะท่องน้อยเอาท่องเยอะหน่อยแต่เราได้สุด คืออย่างนี้คือเราอะไม่ได้ถ้าไม่ได้ต้องใช้แม่น้อยโอเคแต่คนที่ได้อะเขาจะใช้แม่เยอะเพราะมันท่องน้อยนึกออกปะ
อืม กว่าค่ะ
จำนวนครั้งมันน้อยกว่าเออ แบบนั้นอ่ะลองดูข้อหกค่ะ
เก้าเจ็ดหกสิบสาม
เก้าเจ็ดหกสิบสามกลับมาข้อข้อหกก่อน
หกห้าสามสิบหกสามหกหกสี่สองหกแปดสี่สิบแปด
เออ
ห้าห้าห้ายี่ห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดหกสิบสาม
ไม่ใช่
ห้าห้าห้ายี่ห้าห้าหกสามสิบ
มันต้องลงศูนย์กับห้ามันต้องลงศูนย์กับห้าถ้าไม่ห้าห้าห้ายี่ห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดก็ต้องสามห้า
เจ็ดห้า อ๋อค่ะ
ไม่งั้นก็บวกห้าเอาสามสิบบวกห้าก็ได้สามห้า เออ อ่ะโอเค
เก้าเก้าสองสิบแปด ห้า
อันนี้ศูนย์นะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออถ้าศูนย์คูณอะไรคือได้ศูนย์เนาะอืม โอเค
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่ะประมาณนี้อ่ะต่ออีกนิดนึง
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่
อืม
ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าแปดสี่สิบ
โอเค
หนึ่งห้า ศูนย์ สิบแปดค่ะ
อืม
สิบหกค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบแปดค่ะ
อืม
สี่เก้าสามสิบหกค่ะ
อืมโอเคพี่ทำข้ามข้อเนอะพอดีอ่ะสิบเอ็ดอ่ะมาสิบเอ็ด <coughs>
เจ็ด หกสิบสามค่ะ
อ่ะเอาใหม่
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด สองสิบแปดเจ็ดสามหกเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าสามห้า เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า
เออ <laughs> ช่วยช่วย
ชอบลืมแม่แม่เจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแบบ
มันเป็นแม่กลางๆมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
<chuckles> แปดเป็นแปดแปดหนึ่งแปดแปดสอง แปดสี่ สามหก แปด แปดแปดเจ็ดสิบสองค่ะ
เมื่อกี้เราได้แปดห้าไหม
แปดห้าสามสิบ
ไม่ใช่ ไปดู มันจะมีวิธีการด้วย ต้องต้องถามตัวเองว่าเราได้แปดเท่าไหร่แปดสี่ป่ะ
แปดสี่สามสิบสอง
อ่าถ้าเราได้ที่แปดสี่สามสองเราตั้งที่แปดสี่ก็ได้สามสอง
แปดแปด หกสิบสี่ค่ะ
เออเวลาเราถ้าสมมติช่วงเนี้ยดูก่อนได้แต่ถ้าอยากท่องได้อะให้เราตั้งหลักจากตัวที่ได้แปดสี่สามสองแล้วบวกแปดไปเดี๋ยวมันจะมาเอง
ค่ะค่ะ
เหมือนแบบเดี๋ยวเราจะจำได้เองว่าเราต้องไปไงต่อเนาะอืม อ่ะต่อ
สี่สิบ
ไม่ใช่เอาใหม่ ท่องแม่ห้าก็ได้นะแม่เก้าแม่เก้าอ๋อแม่เก้าก็ได้แม่เก้าก็มีทริคอยู่
อ๋อลืมไปหนูไปตอบข้อข้อสิบสี่
อ้าวโอเคอ่ะ
เก้า
จบ
ห้าสี่สิบห้าค่ะ
โอเคโอเคอ่ะ
เจ็ดหก เจ็ด เจ็ดสามหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สิบสอง
อืม
เก้าหนึ่งเก้า ห้าหกสามสิบ ยี่สิบห้า แปดสิบเอ็ดค่ะ หกสิบเป็นหกสิบ
อย่างนี้ก็ได้อ่ะ
สิบสองค่ะ
หืม
ข้อสามแปดป่ะคะ
อ๋ออ่ะอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวงงอ่ะสามเอ็ด
สามเอ็ด สามแปดหนึ่งแปดแปดสาม หกแปดสามยี่สิบเอ็ดค่ะ
น่าเอาใหม่
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก แปด แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่หนูลืมข้อนี้ตลอดเลย
เออใช้หกบวกแปดเอาก็ได้
อ๋อ
เออเนี่ยพี่ได้ยินเราท่องพี่ก็จะพยายามแบบเฮ้ยอย่าลืมอันนี้นะอย่างเงี้ย เออ
มันยังแบบมันไม่ค่อยแบบอยู่ในหัวเท่าไหร่ค่ะแต่ต้องไปดูใหม่
อ่าอ่าอ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาที่เราถ้าสมมุติว่าเราไปดูลองดูก่อนก็ได้แบบบางครั้งมันก็คิดเยอะเกินไปเนอะเราก็ลองดูก่อนถ้าดูแล้วแผ่นสองมันเริ่มไม่ดูอ่ะก็โอเค เออไม่ติดนะคะดูก่อนได้เลยอ่ะ
ค่ะแปดหนึ่งแปด
อืม
สิบห้าห้าสิบค่ะ
อืม
เจ็ดเจ็ดได้เจ็ด
อืม
ห้าห้ายี่สิบห้าห้าสอง ห้า ห้า แปดเก้าสามห้า ยี่สิบเจ็ดอุ้ย เก้าห้าสี่สิบห้า
โอเค
หกสี่ยี่สิบ
ไม่ใช่
หกสี่ยี่สิบสี่
เออ
ห้าหกสามสิบห้าเจ็ด ห้าห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบแปดห้าทำไมลืมนะ ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า
อ่า
หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกแปดหกหกห้าสามสิบหกหกสามสิบหก
อ่าฮะ
แปดสามยี่สิบเจ็ด
อืม
แปดสามยี่สิบสี่
โอเค
เก้าเจ็ดหกสิบสาม
โอเค อืม
เก้าแปดแปดเก้าอีกแล้ว
<laughs>
เก้า เก้าแปด เจ็ดสิบสองค่ะ
เออถอยก็ได้เนอะ อืม
สองเจ็ดยี่สิบเอ็ด
โน่ไม่ใช่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสิบสองสิบสี่
<laughs>
คืออันนี้ง่ายมาก
ใจเย็นมันเป็นอย่างเงี้ยแหละไม่แปลก
เริ่ม เริ่ม
<laughs> มันเยอะมันเยอะ
เก้าหนึ่งเก้าสองสิบหก
ไม่ใช่มันเริ่มเยอะพอมันเริ่มเยอะ
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปด
อืม
สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสองสี่เก้าสามสิบหก
อืม
สี่เจ็ดยี่สิบแปด
อืม
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
อืม
สองห้าสิบ
อืม
สี่หกยี่สิบสี่
เออ
สองแปดสิบหก
อือหือ
สองสามเก้า
เฮ้ยไกลไป
สองสองสี่สองสามหก
<laughs> อ่ะ
ต้องนิดนึงค่ะแวะนิดนึง
<chuckles> คือแวะนิดนึง
แวะนิดนึงแปดเก้าเก้าแปดแล้ว
<laughs>
ดูใหม่
นี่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  อย่างนี้ อืม
เก้า เก้าแปดอ๋อเจ็ดแปด เจ็ดสิบสองค่ะ
เออ อ่ะ
สองแปดสิบหก
อ่ะฮะ
แปดหนึ่งแปด เมื่อกี้แปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดห้าก่อนก็ได้
แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แล้วก็อันนี้ต้องเป็นหก
เออ
อะไรนะ
แปดเจ็ดก็นี่ก็มานี่ไงมันต้องทดอยู่แล้ว
เอาก็เป็นห้าห้าสิบ
เออ ใช่
อันนี้ก็เป็น
แปดเจ็ดห้าสิบหก
สอง ข้างอันนี้เป็นสองแล้วก็
ยังยังยังไม่สอง
หกสิบสองค่ะ
ไม่ใช่ยังไม่สอง หกบวกแปด แปดหกแล้วต้องอะไรก่อน
แปดเอาคือ
ถ้างงก็บวกเลขธรรมดาค่ะหกบวกแปดมันได้อะไร
สิบสี่ค่ะ
เออสี่ ก็กลายเป็น
ก็สี่ หกสิบสี่
เออแปดห้าสี่สี่แปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปด
หกสิบสี่
เออ
หนึ่งอันนี้ได้หนึ่ง
อ่า
ได้ศูนย์
อ่า
ได้สิบ
อ่า
สิบเอ็ดแปดแปดสิบแปด
เหมือนมาช่วยชีวิตอ่า
สิบหนึ่งสิบ
เออ
สองคูณศูนย์ได้สิบสองว่ะค่ะ
เอ้ย
ศูนย์ศูนย์
เออ เวลาคิดอะถ้าสมมติว่าคิดว่ามันจะใช่ต้องใจเย็นๆนะไม่งั้นมันจะแบบ มันจะผิดไปเลยอะนึกออกว่า เหมือนบางครั้งพี่ก็ถามเด็กนะว่า อะไรวะทำด้วยกันก็ได้หมดทำไมเวลาไปสอบแล้วมันไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรหรอกมันคิดเลขผิด
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีความรู้แต่คิดเลขผิดไม่ต้องสงสัยอะไรแบบเนี้ยเออ เราก็เป็นบางครั้งเราก็เป็นอืม
อาจจะแบบหลุดไปเว็บ สี่เจ็ดยี่สิบแปดค่ะ
อืม อ่ะ
แปด แปดสามยี่สิบสี่
อ่าฮะ
สิบสี่
โอเค
ศูนย์ศูนย์
อ่า
หกสิบ
อ่าฮะ
หนูพยายามแบบว่านับแปดเอาเอาแปดคูณนะคะ
อ่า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 แต่หนูได้สูตรคูณแม่แปดอยู่แล้วนี่ช่วงแรกอะ
แปดสี่ ตอนนี้เหมือนลืมขอดูใหม่
ท่องใหม่
แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบเอ็ด แปดสี่ยี่สิบแปด
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่แปดสี่
แปดสามยี่สิบ เอ็ด สามสิบสอง
เออ
เหมือนเหมือนมันมีตัวหนึ่งที่ผิดอะค่ะแล้วแบบเราก็จะนับเพี้ยนไปเลย
ใช่ใช่มันอย่างนั้นแหละ
หกเจ็ดสี่สิบสอง สามแปดยี่สิบสี่ สิบแปด
อืม
สิบแปด
อือหือ
ยี่สิบห้าค่ะ
โอเค
สามเอ็ดยี่สิบสี่ค่ะ สี่สิบ เจ็ดแปดมาอีกแล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ดมาอีกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนะคะตั้งสติก่อน
แปดห้าไงพี่จึงจำแบบพี่จำเราได้อะ
แปดเจ็ดสี่สิบสอง
แปดเจ็ดไม่ใช่สี่สอง
แปดเจ็ด ขอดูใหม่อีกรอบนะคะ
เราจะเอาแม่เจ็ดหรือจะเอาแม่แปด
คือมันไม่ได้ทั้งคู่อะค่ะก็เลยแบบพยายาม
ไม่ตอนต้นก็ได้อะตอนต้นน่ะตอนต้นเราพอได้นี่
เจ็ดสิบสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปด ห้าสิบสี่
หนูก็บวกเจ็ดเอา ถ้าไม่มั่นใจบวกเลย
ค่ะ
อืม
สิบ สิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก
อืมพดหนึ่ง ทีนี้เวลาเราท่องสมมุติว่าแม่เนี้ยเราไม่มั่นใจแต่เราอยากท่องได้ใช่ป่ะ เราท่องมาเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเลขมันเพี้ยนเราลองหยุดท่องแล้วลองลบมันก็ได้นะว่ามันได้เจ็ดเปล่า เข้าใจป่ะคือคือหนูว่าท่องถูกใช่ไหมพี่ก็เลยเขียนรัวๆได้ใช่ป่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราท่องแล้วตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเพี้ยนไหมอะเราลองเอาสี่สิบสองตั้งแล้วกับสามสิบห้ามาลบกันมันจะต้องได้เจ็ด เพราะมันต้องต่างกันเจ็ดนึกออกไหมอืม
ค่ะ
ไม่งั้นก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยมาทีละเจ็ดก็ได้ค่อยๆ อืม อ่ะโอเค
เดี๋ยวที่เหลือหนูหนูไปทำเองก็ได้ค่ะพี่เอ๋
เอางั้นนะ ไม่พี่เห็นมันเหลือสามนาที
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่จบไปได้เลยเดี๋ยวหนูมานั่งแบบ
ไม่อ่ะทีนี้พูดนิดนึง
<chuckles>
คืออ่าเดี๋ยวหน้านี้พี่ไม่ส่งให้เนอะเพราะมันเป็นแบบฝึกหัดชุดเดียวเราเดี๋ยวเราไปทำซ้ำเอาเนอะตามนี้โอเคคลิปนี้แค่นี้ค่ะ
ค่ะ